สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ragnarok ออนไลน์นะครับวันนี้เราจะมาทำคลิปแกล้งเด็กนะฮะก็เรามีแมงแดงกันคือ
สี่สิบ
Hunter Fly เนี่ยมันเป็นตัวอันตรายในการ์ดเฮมนะฮะแล้วพวกเด็กๆหน้าใหม่ที่เข้ามาเล่นเงี้ยจะเห็นแมงแดงปุ๊บ Hunter Fly เนี่ยเห็นปุ๊บแล้วจะวิ่งหนีคือกลัวนะก็เป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะแมงแดงมีทั้งหมดกี่ตัวครับผม มารวมๆหน่อยมารวมหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไม่
เก้าสิบ
แล้วคนอะไรมันรวมกันอะไรเยอะแยะมะเนี่ย
อ่า ไม่รู้เดินตามอ่ะลองลองลองเดินขึ้นไปดิเขาจะตามมาไหมอ่ะขึ้นมา ขึ้นมาครับ
มันบอกมีคนไปประกาศ
<laughs> เขาตามมาทำไมกันครับเนี่ยผมไม่เข้าใจเลย
วิงตี้ดิวิงตี้
มีแจกบัตรทูอะไรกันเต็มไปหมดเลย อ่ะเราเดินลองเดินลงไปข้างล่างนี่เขาจะตามมาไหม มาครับมาครับตามมาครับ
อย่าหลุดเลย
มันก็แห่กันมาก
เออ
อ่ะเรามาอยู่ตรงนี้ เลยเต็มไปหมดเลยเนี่ยเอาไปไปตรงริมน้ำเนี่ยไป ตามมาตามมา
ของออกมาโยนกัน
ไปหาที่กัน โอ้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้บ้านคน <laughs> ไม่ตกใจกันใหญ่เลย เนี่ยทับที่เลยทับมิดเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยมันเต็มเลยขนาดนี้วะเนี่ย เขาตามอะไรกัน ว่า ใครบอกจะแจกกันเฮ้ยอีลูอีลูใครแจกอีลูวะแม่งไม่ได้ไปแล้วบ้างเนี่ย
เฮ้ยอีลู
<laughs>
ป้าเราลงไปหา warp ใครมี warp ไหมเราจะไปการ์ดเฮมกันก่อน
บับบับบับวิงตี้กันเลย
กดวาร์ปนี่แหละดูดิว่าคนจะเข้าไปกี่คน
จะได้เข้าไหมเนี่ยวาร์ปอะ
ผลมีผลมี
คนเลยเข้าตามเต็มเลยดิ
สัตว์วาร์ปหมดแน่นอน
วิ่งเตือน
เออว่ะ
มีการ์ดเอาเปิดเปิด
อ่ะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างอ่ะเดี๋ยวไป warp ข้างล่าง
มาเต็มเลย
ไม่ได้เปิดอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
เลย
ไอ้เหี้ยดูดิ
โอ้
ไอ้เหี้ยก่อม็อบชัดเลยเนี่ย
หลังไหน
เข้ามาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย
มันเป็นโมเมนตัมไว้พี่เค
ไม่รู้ อ่าหยกมี warp ไหมการ์ด
ไม่มีค่ะ
ผลมีผลมี
อ่าโอเคเดี๋ยวฝน warp การ์ด เดี๋ยวเราวิ่งตี้กันแล้วกันหนี ขอตัวนะครับ ปิ้ว
โอ้โหไกลมาก
โอเค
ไกลเกินไม่อยู่ปะนี่
โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห
โหหนักเลย
โอ้โหนี่หนักใหญ่เลย
เย็ดเข้ วิงปลอมมะเนี่ย
เออนี่แหละนี่แหละ อ่าทีมงานแมงแดงครับผม Hunter Fly
เฮ้ยแมง
เฮ้ยฮันเตอร์ไฟหาย
เอ้าแมงหาย
แดงหายหมด
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
เลยเอ้า
เฮ้ยแมงหาย
ตายหมดตายหมด
ฮะ
ตาย
ตายหมดไอ้สัส
โอ้
อ้าว
ไม่ไม่
ที่มาแล้ว
เฮ้ย
ตายนะ
มาแล้ว
มันยังอยู่มันยังอยู่แต่มันแค่บั๊กเอา
อ๋อบักอ่ะ
เออ
เฮ้ยตกใจ
ใครใครไม่มีเลเจมบ้างใครไม่มีเลเจมบ้าง
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออมาแล้วมาแล้ว
ฉัดคันชอนกูมาแล้ว
ไปไปไป
นึกว่าตาย
ลุย
ครบแล้วไปรอหน้าห้องอันนี้เลยหน้าห้องคนคุก ใครกดอะไรวะ
เอ้ยกระลัดกระลัดกระลัด กระตกกระตก ปึ๊บอืม การ์ดแดงอีก
โอ้แมงเต็มเลยแมงแดงเต็มเลย
เฮ้ยรักเฟรมด้วย อัพเอ็ม
โอ้กูงงไปหมดแล้วตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวปลอมเนี่ยฮันเตอร์ไฟเนี่ยเฮ้ยเอ้ย
<laughs> อ่ะเราตรงนี้เราตรงนี้เราตรงนี้
กด Alternate J อ่ะมันจะขึ้นมา
โอเคฮะตอนนี้เราก็มาถึงกันที่เป้าหมายแรกนะครับผมเป็นการ์ดเฮมพื้นที่ตรงนี้นี่ต้องบอกว่ามีทั้ง mage ทั้ง archer เดี๋ยวเรามาดู react กันว่าเขาจะทำยังไงถ้าเจอแมงแดงกันเป็นฝูงๆแบบนี้ นะไหนลองซ้อมหน่อยซ้อมเดินหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาหนึ่งสองสามแล้วเดินนะหนึ่ง สองสาม เอ้ยได้อยู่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  <laughs> โอ้แมงเต็มเลย
ต้องทำหน้าตกใจด้วยปะ
นะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนเดี๋ยวนะ มารวมหน่อยดิมารวมหน่อยดิ มันเหมือนมีตัวหนึ่งแม่งแปลกฝูงว่ะ นี่ นี่ ไหนไปไหนวะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> มันไม่ใช่สีแดงเว้ย แล้วดูชื่อแมลงดิ ไหนวะ ไอไอเดินมาหน่อยเออ
ตอน
แมลงตัวนี้สีแดง <laughs> ทำเป็นสติกเกอร์รถเลยหาย อ่ะไล่ข้างบนข้างบนมาเดินตามนะตามตามแสงมา นายขี่เป็ดไม่ต้องใส่ใจนะเดี๋ยวไม่ทัน
ไม่ต้องก่อหัว ได้อยู่
ตอมเลยตอมใหญ่เลย
<laughs>
ต้องทำหน้าตกใจตกใจด้วย
ตอมตอมตอม
ตอมใหญ่ เอาใหม่มาเดินไปข้างบนเดินไปข้างบน
เอ้ยนี่ไงได้เจมอ่ะ เออได้แล้วได้เจม
แห่ขันหมากกันเหรอ ไปดูดิมันต้องมีคนแบบว่ายิ่งเล่นแบบโซโล่
Run.
ใจ
กำกำ
เหี้ยบอกตกใจ
ตกใจ หนึ่งสองสามไป
Run.
เดินไม่ทันเดินไม่ทัน ของจริงมาด้วย
เฮ้ยนี่มันกัดอยู่น่ะ
Run.
แอดหนีแอดหนี แอดหนีตามแอดเลยตามแอดตามแอดข้างบนเนี่ยลากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดิเอาดิเอาดิ มามายืนรวมกันเลยจุดเดียวกันเลย อะไรวะ
ใช่
หาอะไรกัน หาหมีหาหมีตกใจหมด ไปไปต่อไปต่อเออต้องเอาเสียงแมงมาด้วย
นี่นี่นี่
Run.
ไปแล้ว ไปแล้ว
วิ่งอย่างไว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลากสายโคเนี่ยทางขวาเคนะทางขวาเนี่ยเนี่ย
Run.
เอาก็
ขวา ไหนไหน
เฮวเฮวเฮว
มีเฮลด้วยนะ
เฮวเลย
เฮ้ยมันมันเดินอยู่เลยไหนวะ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
อยู่นี่อยู่นี่
เอาโคหญิงเอาโคหญิงเอาโคหญิง
Run.
เอาโคหญิง
เฮ้ยดูมันเดินเดินหลบเดินหลบเดินหลบเดิน
วิ่งหนี
ตลกอะโคเมื่อกี้มีเฮลด้วย
เอาโคหญิงเอาโคหญิง
Run.
เอาโคหญิงตามเอาโคหญิง
มันหัวเราะแล้วน่ะนี่มันรู้แล้วมันรู้แล้วมันรู้แล้วนี่นี่
แม่งรู้
archer archer archer
ตรงไหน
archer นี่นี่นี่ข้างขวาข้างบนเนี่ยเดินหนีแล้วเนี่ยเดินหนีแล้ว
ข้างบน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 
หมวกไข่
Run.
ไก่บอกไก่บอกไก่ตามบอกไก่เลย
เดินหนี
ไก่บอก
เออเออยังเดินอยู่เลยยังไม่รู้ยังไม่รู้เออเก็บของเออ
ยัง ยังไม่รู้ยังไม่รู้ ไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างล่างข้างล่าง
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วอันนี้ถ้านิ่งเนี่ยรู้แล้วถ้ามันหยุดเดินเนี่ยรู้แสดงว่ามัน
เอาใหม่เอาใหม่ นี่นี่นี่วิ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 
Run.
วิ <laughs>
กัด
ต้องกัดแม่งเลย
โคโคเห็นเปล่า
โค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 หมวยเปิ้ลหมวยเปิ้ลหมวยเปิ้ล
ตัวเดิมตัวเดิม
โคหมวยเปิ้ล
Run.
เดินอยู่ยัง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 เดินอยู่
Run.
เดินอยู่เดินเดิน
หนี หนีหนีหนี
เดิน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 อะไรอะไร
หนี
ยังมีอะไรด้วย
อะไรวะ
นี่ในผู้หญิงเนี่ย
นี่นี่ฮันหญิงบอก
Run.
ไปแล้ว
เฮ้ยมันเดินหนีแล้วเดินหนีแล้ว
ไปแล้วไปแล้วตาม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 
อันเดินหนีแล้วอันเดินหนีแล้ว
นี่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 
อะโคโคอะโคต้องอะโคอะโค
Run.
อ่ารู้เลยอันนี้
โอ้นั่งรอเลยอะ นั่งเลยอะ นี่นี่
อ๋อตรงนี้เรามาเล่นแล้วไง
อ๋อซ้ำแล้ว
เออ
ไม่ใช่ขี้
หรือว่าตอบ
อย่ามาตอม แอดแอด
เดินหนีไปเดิน
ไปไหนแล้วไปเดินเดิน
หนีไงนี่ไงเมดเมดเมด
วิ่งหาเมด ไปไป
วิ่งเลย
เมดเมดเมด
วิ่งไปเลย
วิ่งเลย
เอาขาหนีแล้วเอาขาหนีแล้ว
ตามตามตาม หนีไม่หนีหนี
เอ้ยหยุดแล้วเว้ยหยุดแล้วเว้ย
หยุดหยุดหยุด
ไอ้เหี้ยมึงสังเกตมึงสังเกต
เนี่ยวิเนี่ยไปไปวิวิวิ
หัวเราะไม่หัวเราะยังมันรู้แล้ว
รู้ทันด้วยนะอาเชอร์หญิงข้างบนมามา
นึกว่าบอส
เอาโหแม่งหัวล้อก่อนเลยเมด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 
เฮ้ย
วิวิวิ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> จีจีเนี่ย
มันรู้มันรู้มันรู้ แล้วอ่ะ
เดินลงเดินลงนี่นี่นี่เมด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 อ๋อตัวเดิมเนี่ยนี่รู้แล้ว
เออรู้แล้ว
เอาตายจริง
อ่า
ลืมใส่ชุด
<laughs>